สวัสดีค่ะ พบกับพลอยและรายการ เอช อาร์ Buddy อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงแนวทางในการช่วยเหลือบริษัทผู้ประกอบการนะคะ ในช่วงวิกฤต COVID -19 ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ JobBKK ของเราก็ได้มีมาตรการช่วยเหลือบริษัทผู้ประกอบการให้ได้คนทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้เลย และก็มีอยู่หลายแนวทางหลายมาตรการด้วยกันค่ะ โอกาสนี้จึงจะขอร่วมพูดคุยกับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ jobbkk.com ค่ะ คุณทัศนัยเหมือนเสนหรือพี่ปุ้ยของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะคะพี่ปุยอยากจะพูดถึงมาตรการแรกที่เราทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการบริษัทผู้ประกอบการค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับ ครับ ได้ครับ เรา JobBK เองที่เป็นสื่อกลางในการหางานเนี่ย เราเห็นว่าคนทำงานเนี่ยก็ต้องหางานอยู่ตลอด ผู้ประกอบการก็ต้องหาคน เราก็เลยต้องมีเรื่องของมาตรการที่มาช่วยเหลืออย่างแรกเลยที่
ค่ะ
JobBK ตอนที่เรามีโควิดแรกๆเลย JobBK ออกมาเลย
ค่ะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็คือ
ค่ะ
Job Fair Online Urgent
อ่า Job Fair Online Urgent
ใช่ครับ
ซึ่งเป็น Job Fair Online ที่สามารถลงประกาศหางานได้
ใช่
โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็มาลงประกาศงานด้วย
ใช่ บาง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ลงประกาศได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกถูกถูกใช่ผมจะเน้นตรงนี้ครับ ตอนที่ส่งอีเมลประชาสัมพันธ์ไป แล้วก็เราประชาสัมพันธ์หน้า
ค่ะ
Facebook มีผู้ประกอบการหลายคน inbox มาถามน้องๆ บอกว่า ไม่เป็นสมาชิกของ JobBK ไม่ได้ใช้บริการใช้งานได้หรือเปล่า
ค่ะ
เรายินดีเลยครับ ไม่ว่าเป็นหรือไม่เป็นสมาชิก เรายินดีให้ใช้งานได้เลย
อืม
เพราะว่ายุค COVID -19 เราต้องช่วยเหลือกันในทุกมิติในทุกด้านเลยทีเดียว
ค่ะ เนื่องจากหลายบริษัทที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าก็ยังต้องการบุคลากรเข้าแบบอย่างเร่งด่วนด้วยแต่ว่าอาจจะยังไม่มีเรื่องงบในการลงประกาศงานตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็เข้ามาช่วยเหลือทันที
ครับ ครับ ใช่ มาตรการแรกก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละครับ ก็จะมี Job Fair Online Urgent
ซึ่งเราได้จัดมาตั้งแต่ช่วงมีนาจนถึงพฤษภานี้คือสามครั้งแล้ว
ครับ ใช่ เป็น Job Fair Online Urgent สามครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะพลอยก็คือครั้งละเราเราจำกัดไว้
อืม
หนึ่งพัน บริษัท เต็มเร็วมาก สามครั้งก็
ค่ะ
ประมาณ สามพัน กว่าบริษัท ตำแหน่งงานรวมทั้งหมดจนถึงตอนนี้เกือบ ห้าหมื่น กว่าอัตราแล้ว เห็นไหมว่าตำแหน่งงานจากผู้ประกอบการไม่ลดลงเลย
ค่ะ ไม่ได้ลด
ใช่
คือยิ่งเยอะแล้วก็เร็วด้วยเข้ามาแบบอย่างรวดเร็วด้วย
ถูก ใช่ครับ ผู้สมัครงานทุกคนก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะพร้อมที่จะทำงาน
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาตัวเองในยุคเนี่ยที่เราอยู่บ้านกันเนี่ย หาความรู้ใส่ตัวเองกันเยอะๆ อันนี้คือฟีเจอร์แรกนะครับ
ค่ะ
ก็คือ Job Fair Online Urgent
แล้วยังเห็นบอกว่าในช่วงมิถุนายนนี้ก็มี อีกเป็นร้อยบริษัทกว่าร้อยบริษัทเลยใช่ไหมคะที่มา
ใช่ใช่ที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 ่ลงประกาศงานแล้วก็เป็น
ลง
job fair online urgent ครั้งที่สามครั้งที่สี่โทษที
ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ที่กำลังจะ
ค่ะ
launch ในเดือนมิถุนายนที่จะตัดจัดขึ้นเนี่ยครับให้ผู้สมัครงานเนี่ยเตรียมพร้อมกันให้ดีผู้ประกอบการก็ใครที่พลาดครั้งที่แล้วก็เตรียมพร้อมเลยครั้งหน้าให้รีบสมัครกันมาใช้บริการเร็วๆย้ำอีกครั้งนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ฟรีซึ่งเราก็ยังเปิดรับอย่างต่อเนื่องนะคะใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้
ใช่ครับก็ ก็มีไปทุกๆเดือนเลย
ค่ะ
ครับโอเคเป็น new normal ใหม่ของ JobBK
อืมค่ะ
ว่าแบบนั้นก็ได้ครับ
นอกจากเอ่อเรายังเปิดโอกาสให้บริษัทหลายๆบริษัทเข้ามาลงประกาศกับเราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยสำหรับบริษัทที่เป็นลูกค้าปัจจุบันของเราที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย
ครับ
เรายังมีสิทธิพิเศษให้ด้วย
ครับสิทธิพิเศษนี้ก็คือประกาศตำแหน่งงานฟรีสองตำแหน่งงาน
อ่าเป็นในรูปแบบงานด่วนใช่ไหมคะ
ก็ ใช่เป็นรูปแบบงานด่วนงานเนี่ยโดยปกติเนี่ยช่วงนี้เราต้องการคนงานอาจจะเปลี่ยนไปในลักษณะต้องการคนที่หางานออนไลน์หรือต้องการงานตำแหน่งอื่นที่เราขาดไปในทันทีเลยเราก็จะมีประเภทงานที่เราพัฒนาเพิ่มมากขึ้นก็คือเป็นงานด่วน
ค่ะ อืม
Job Urgent ฉะนั้นช่วงนี้ฟีเจอร์เนี่ยเนื่องจากว่าฝั่งที่เป็น Resume Urgent ตอนนี้เราทำมาตั้งแต่เดือนธันวาจะมี Resume เก็บอยู่แต่ละเดือนกว่าแสนกว่า Resume
ค่ะ
ฉะนั้นคนกลุ่มนี้พร้อมที่จะทำงานได้เลยเราก็ให้กับผู้สมัครงานที่ใช้งานอยู่กับเราสามารถใช้งานได้ฟรี Job ต้องการคนด่วนในการทำงานได้เลยเมื่อประกาศงานไปคนในกลุ่มที่จะเป็น Resume Agent จะรีบเข้ามาสมัครทันที
เขาก็จะเห็นประกาศงานของคุณว่าคุณเป็นประกาศงานด่วน
ใช่
ซึ่งสามารถเข้าไปกดให้เป็นสถานะงานด่วนได้ในหน้าตำแหน่งงานที่คุณประกาศใน JobBKK นะคะตรงนี้
ใช่หน้า Resume นั้นนะครับเราเราก็จะแยกหน้า Resume Urgent แยกไปอีกหนึ่ง section ด้วยตำแหน่งงานด่วนก็แยกออกไปเป็นอีกตำแหน่งงานอีก
ค่ะ
หน้า section หนึ่งในอีกส่วนหนึ่งในส่วนของ Resume งานด่วนที่ผู้สมัครงานสมัครมาที่พร้อมจะทำงานได้เลยก็สามารถเป็นช่องทางให้ผู้ประกอบการเข้าไปค้นหา Resume นี้ได้สะดวกมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ผู้ประกอบการที่เมื่อกดปุ่มประกาศงานเป็นประกาศงานด่วนแล้ว
ครับ
แล้วยังต้องการเรซูเม่ urgent ด้วยก็สามารถเข้ามาค้นหาเราก็มีระบบที่พัฒนาขึ้นคัดกรอง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เรซูเม่ urgent ด้วย
ใช่ Resume Agent เนี่ยเกิดจากผู้สมัครงานต้องการงานด่วนเมื่อผู้ประกอบการประกาศงานไปแล้วเนี่ยเราจะมีระบบในการกระจายตำแหน่งงานของผู้ประกอบการไปทุกช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คืออีเมลที่เป็นอีเมล Urgent อันที่สองก็คือในส่วนของ
ค่ะ
ตำแหน่งงานที่เป็นงาน urgent ซึ่ง JobBK จะรวบรวมงานหลักๆเนี่ยไปโพสต์บนหน้า Facebook JobBK ทุกวัน ต่อมาก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่จะรวมตำแหน่งงาน
ค่ะ
urgent
เป็นหน้างานด่วนโดยเฉพาะเลย
ใช่โดยเฉพาะเลย เห็นไหมครับ ช่องทาง แล้วต่อมาอีกหนึ่งช่องทางก็คือเป็น YouTube ที่พลอยจะทำหน้าที่อัปเดตงานด่วนบนหน้า
ค่ะ
Facebook โทษทีครับ YouTube Channel ของ JobBK
ค่ะ คือเมื่อคุณนำประกาศงานด่วนไว้ในเว็บแล้ว
ครับ
ทาง JobBK ก็นำงานนั้นมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม
ใช่กระจายทุกช่องทาง
ค่ะเพื่อให้เข้าถึงผู้สมัครงานได้มากขึ้นนะคะ ทางผู้ประกอบการก็ได้คนที่เร็วมากขึ้นด้วย
ใช่ คนที่เร็วและตรงกับความต้องการ แล้วมีคุณภาพให้ไปร่วมกันพัฒนาองค์กรของท่านได้
จริงๆเรื่องการค้นหา Resume Urgent เนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาค้นหาได้นะคะ เพียงกดเวลาเข้าหน้าค้นหา Resume
ครับ
เพียงติ๊กที่ Resume Urgent เลือกสาขาอาชีพที่คุณต้องการนะคะแล้วก็คุณจะได้เจอ
ใช่ ครับ
Resume ที่พร้อมสัมภาษณ์ พร้อมเริ่มงานทันทีด้วย
ใช่
ช่วยลดเวลาในการค้นหานะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีเวลาในการคัดกรองด้านทักษะผู้สมัครได้มากขึ้น
ครับ แนะนำอีกนิดนึง Resume Urgent เนี่ย
ค่ะ
ที่มาของ Resume เนี่ย ไม่ใช่เขาประกาศลง Resume ไว้นานแล้วนะครับ Resume Urgent ก็คือเป็น
อืม ค่ะ
Resume ที่ต้องการงานด่วนภายในหนึ่งสัปดาห์นั้นจริงๆ แล้วระบบของเราจะมีตัวโปรแกรมอัตโนมัติไปคอยปิดผู้สมัครงาน
ค่ะ
ถ้าเขายังไม่ต้องการงานจะทำหน้าที่ปิด Resume นั้นลงทันที
อืม
แสแสดงให้เห็นว่า Resume เนี่ยเป็น Resume ที่พร้อมจะทำงาน แล้วก็ต้องการงานในขณะนั้นจริงๆ
ซึ่งเราทำมาเพื่อรองรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะว่าคนนี้ต้องการด่วนจริงๆ
ครับ
เอาให้ตรงความต้องการผู้ประกอบการใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับเรื่องทางด้านสาขาอาชีพค่ะพี่ปุย
ครับ
ตำแหน่งงานคือเยอะมาก
ครับ
แล้วใน JobBK ของเราเนี่ยสาขาอาชีพที่ผู้ประกอบการเขามาลงประกาศนี่คือต้องยังไงบ้างคะ
ค้นหาได้ทุกสาขาอาชีพเกือบร้อยสาขาอาชีพแล้วนะครับ การตลาด
อืม
ไอที บัญชี เอช อาร์ วิศวะ
โลจิสติกอ่า
ใช่เยอะมาก
ได้หมดเลย
แล้วก็นั่นคือสาขาอาชีพ ต่อมาประเภทของงาน งานประจำ งานพาร์ทไทม์ งานฝึกงาน สหกิจศึกษา คนพิการ หรือว่าแม้แต่ผู้สูงวัยก็มีหมด
ค่ะ ค่ะ
สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอกันมา ไปเจอพวกการ JobBK เป็นจ็อบกรุงเทพ มีเฉพาะงานในกรุงเทพหรือเปล่า
อ่า
อันนี้ผม
ขอไขปริศนา JobBKK นี่คือไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพค่ะ
ไม่
แต่ยังไงคะพี่ปุย
ใช่ งานของเราเป็นตั้งแต่เรามีนโยบายมาประมาณ สิบ ปีแล้ว งาน JobBK งานทั่วไทยไปทุกภาคครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยไปบรรยายทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ รีซูเม่เนี่ยมาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลเลยครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ นั่นก็แสดงว่าผู้ประกอบการทั่วประเทศทุกภูมิภาค
ใช่
สามารถลงประกาศงานกับ JOBBKK ได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะกรุงเทพนะคะ
ใช่ครับคือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบภาคอีสานภาคเหนือลงได้เลยครับติดต่อจะมีน้องๆที่เป็นการตลาดของแต่ละภูมิภาคที่คุณรู้จักแล้วที่เคยติดต่อแล้วสามารถโทรไปหาได้เลยหรือว่าเข้ามาติดต่อที่
ค่ะ อืม ค่ะ
JobBK โดยตรงที่หน้าเว็บไซต์ใช่ครับใช่
ภาคกลางก็ได้ ค่ะแล้วก็พร้อมบริการผู้ประกอบการทั่วประเทศเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ จากที่เราร่วมพูดคุยกันมานะคะพี่ปุยช่องทางในการลงประกาศงานให้เข้าถึงผู้สมัครงานคือเยอะมาก
ครับ ครับ
อยากให้พี่ปุยสรุปอีกทีนึงค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนอกจากประกาศงานในเว็บไซต์
ใช่
JOBBKK
ครับ
เรามีช่องทางอะไรบ้าง
พวกการไปประกาศงานนะครับงาน urgent job fair urgent ส่วนเนี้ยก็จะถูกกระจายไปยังช่องทางต่างๆหนึ่งคือเว็บไซต์อันที่สองคือ
ค่ะ ค่ะ
Facebook อันที่สาม
อ่า Facebook
Line Official ของ jobbk dot com ช่องทางที่สี่ก็คือ YouTube Channel
ค่ะ
ทุกช่องทางพวกนี้แหละครับให้ทุกคนกดติดตาม See First กด Subscribe ไว้เลยครับว่าพอเรามีสิทธิพิเศษใหม่ๆสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือที่เป็นมาตรการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเมื่อไหร่คุณจะได้เป็นคนแรกๆจะได้ไม่ต้องมาเข้าคิวต่อคิวกันในการที่จะลง
ค่ะ ค่ะ
Job Fair ออนไลน์อีกเดือนนึงหรือว่าใช้ฟีเจอร์อะไรที่เราจำกัดไว้จะได้เป็นคนแรกๆเลยครับในการใช้สิทธิพิเศษพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็ทำเพื่อบริการให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถได้ผู้สมัครได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นใช่ไหมคะพี่ปุย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้พี่ปุยฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่านที่จะร่วมผ่านวิกฤตไปด้วยกัน
ใช่ครับ JobBK เราพัฒนาเว็บไซต์พัฒนาช่องทางอย่างที่เราพูดมาแล้วเพื่อที่จะหวังว่าช่องทางเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่จะได้รับบุคลากรจากช่องทางของเราที่มีคุณภาพที่มีประสิทธิภาพแล้วนำบุคลากรเนี่ยไปขับเคลื่อนองค์กรให้องค์กรมีความเข้มแข็งและก้าวหน้าไปด้วยกันผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ ผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะ หรืออีเมล help h e l p at jobbkk dot com นะคะ และสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะที่ YouTube jobbkk dot com หรือ Facebook Fanpage เอช อาร์ Buddy by JOBBKK ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ